ให้เรายกมือของเราขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ทรงบริสุทธิ์ และทรงดี ให้เราระลึกถึงความแสนดีของพระองค์ ความดีที่พระองค์ทรงทำต่อท่าน ความดีที่พระองค์ทรงทำต่อท่านนั้น ตลอดมา ข้าพเจ้าขอพูดกับคนที่เข้ามาฟังคลิปเสียงอธิษฐานนี้เป็นครั้งแรก หากท่านไม่รู้ว่า พระเยซูทรงดีอย่างไร ให้ท่านทราบไว้ว่า พระองค์ยอมมาเกิดเป็นมนุษย์ และทรงสิ้นพระชนม์ ทรงยอมรับบาปของท่าน เพื่อท่าน จะไม่ต้องไปชดใช้บาปที่ท่านทำ แม้ท่านยังไม่ได้มีประสบการณ์กับพระองค์ แต่นี่คือความดีที่พระองค์ทรงทำต่อท่านแล้ว ทำให้กับท่านแล้วมา สองพัน กว่าปี และสำหรับผู้ที่เชื่อ ความรอด คือสิ่งที่เราทุกคนได้รับแล้ว ขอพี่น้องยกมือขึ้นมา และนมัสการพระเจ้าที่ทรงประทานความรอดให้กับท่าน และมากยิ่งกว่าความรอดที่ท่าน เมื่อท่านจากโลกนี้ไป จิตวิญญาณของท่านไม่ต้องไปชดใช้เวรกรรมหรือเวียนว่ายตายเกิดอีก ท่านจะได้เข้าไปอยู่ในสวรรคสถาน จงนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า และไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ยังประทานความรอดให้กับท่าน เมื่อท่านเดินติดตามพระยาเวห์ พระองค์จะประทานความรอดในด้านต่างๆในชีวิตให้กับท่านด้วย ท่านจะรอดจากการตายก่อนกำหนด ท่านจะรอดจากความยากจนและคำสาปแช่ง ท่านจะรอดจาก สิ่งชั่วร้ายต่างๆ สิ่งที่มนุษย์ในโลกนี้ต้องประสบ สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับคนของพระองค์ที่ติดตามพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ให้เราพูดด้วยกันว่า สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าแห่งความรอด ฮาเลลูยา เราขอพระวิญญาณทรงเคลื่อนไหวที่นี่ ข้าพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเคลื่อนไหวที่นี่ ทุกคนที่เข้ามาแสวงหาพระองค์ วันนี้จะเป็นวันแห่งการ เติม และเป็นวันแห่งการรื้อฟื้น บ้างจะถูกเติมจนเต็มล้นออกมา บ้างจะได้รับการรื้อฟื้น และทุกคน จะเต็มไปด้วยฤทธิ์ ฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า และกำลังที่มาจากพระเจ้าเต็มขนาด เขาจะออกไปด้วยความเชื่อและความชื่นชมยินดี ยาราบะยาราบะชินดะคิริยาราบะสันดะคิริยาราบะ ยาราบะชันดะคิริยาราบะชินดะคิริยาราบะชินดะคิริยาราบะ ยาราบะชินดะคิริยาราบะสันดะคิริยาราบะชินดะคิริยาราบะ ฮาเลลูยา พระเจ้าพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้ คนที่อ่อนกำลังกลับมีกำลังขึ้น พระองค์ทำให้เราสามารถโกง คันธนูทองสำริดได้ พระองค์เป็นผู้ที่ทำให้เราสามารถทำสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ ฮาเลลูยา พระองค์ทำให้เราสามารถที่จะรักคนที่ไม่น่ารักได้ พระองค์ทำให้เรามีใจที่ ไม่อยากที่จะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่เรียกว่าความบาปอีกต่อไป พระองค์นำหัวใจใหม่เข้ามาให้กับเรา พระองค์เติมเราด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และข้าพระองค์ขอในค่ำคืนนี้ที่พระองค์จะทรงโปรดเติมเราทุกคนที่นี่ด้วยพระวิญญาณของพระองค์ ขอพระองค์เทพระวิญญาณของพระองค์ลงมา ขอพระองค์เทฤทธิ์อำนาจของพระองค์ลงมา เพื่อคนของพระเจ้าจะไม่พ่ายแพ้ ต่อศัตรูต่างๆ ต่อผีมาร ต่อเนื้อหนังของเขาเองและต่อระบอบของโลกนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ประทานกำลังฤทธิ์เดชและชัยชนะ มาสู่คนของพระองค์ด้วยเถิด ผู้ที่ร้องเรียกหาและแสวงหาพระองค์และบอกว่าพระเจ้า ข้าพระองค์ปรารถนากำลังจากพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาความเข้มแข็ง ข้าพระองค์ปรารถนาความรัก ข้าพระองค์ไม่สามารถรักคนที่ทำให้ข้าพระองค์ ไม่พอใจได้ ข้าพระองค์ไม่สามารถรักทุกคนได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์อยากมีกำลังที่จะเชื่อฟัง พระเจ้าเชื่อฟังพระวจนะเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า ข้าพระองค์ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวของข้าพระองค์เอง และข้าพระองค์ไม่ต้องใช้ไม่ต้องการที่จะใช้กำลังของข้าพระองค์เองที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น เพราะการที่ข้าพระองค์ใช้กำลังของข้าพระองค์เอง ข้าพระองค์กำลังทำด้วยความเย่อหยิ่ง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา เคลื่อนไหว โดยพระวิญญาณของพระองค์ เทน้ำ แห่งพระวิญญาณ เทน้ำแห่งพระวิญญาณ ไหลลดลงมาเหนือทุกจิตวิญญาณ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา พระวิญญาณเป็นผู้ที่ประทานกำลังและชัยชนะ พระวิญญาณเป็นผู้ที่เปิดเผยและสำแดง พระวิญญาณเป็นผู้ที่เปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนความคิดของเรา ทุกครั้งที่เนื้อหนังของเรา กำลัง ทำมากกว่าที่พระวิญญาณทรงทำ ขอให้เรารู้สึกว่า สิ่งนั้นทำให้เรา มีความไม่สบายใจ วิญญาณทำงาน ในชีวิตของผู้ที่ยอม และผู้ที่บอกกับพระองค์ในเวลานี้ว่า ลูกไม่อยากเป็นเหมือนเดิม ทุกครั้งที่ลูกตอบสนองตามเนื้อหนัง ลูกรู้สึกว่าชีวิตของลูกกำลังพ่ายแพ้ ลูกขาดสันติสุข และลูกก็ยังปรารถนาที่จะให้พระวิญญาณทรงนำชีวิตต่อไป ขอกำลัง ขอกำลัง ที่จะสามารถทำสิ่งดีทุกอย่างตามน้ำพระทัย ข้าพเจ้าอยากจะบอกความจริงกับพี่น้อง ว่ามารซาตานพยายาม ที่จะทำให้เราเองนั้น ปฏิเสธการเชื่อฟังพระเจ้า และพยายามที่จะบอกกับเราว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ แต่นั่นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้ท่านมีกำลัง และพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงให้กำลัง ที่จะทำให้เราสามารถทำสิ่งสารพัดทุกสิ่งได้ แต่จงเข้ามาพึ่งพาในพระองค์ จงร้องเรียกหาพระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่ร้องเรียกหาพระพร หรือการช่วยกู้ แต่จงร้องเรียกหา ที่ชีวิตของท่านจะถูกเปลี่ยน ชีวิตของท่านจะมีกำลังขึ้น ชีวิตของท่านจะสามารถเชื่อฟังพระเจ้าได้มากขึ้น จิตวิญญาณของท่านจะเข้มแข็งขึ้น ท่านจะไม่อ่อนกำลัง ท่านจะไม่ใช้เนื้อหนังของท่าน ท่านจะไม่ทำบาปต่อพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงอวยพรแก่ท่าน ใครที่ต้องการพระวิญญาณให้ท่านยกมือขึ้นมา และพูดตามนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์ต้องการพระองค์ ข้าพระองค์ต้องการชัยชนะ ข้าพระองค์ต้องการกำลัง ข้าพระองค์ปรารถนาพระวิญญาณของพระเจ้า มากขึ้น ขอพระองค์เทฝนแห่งพระวิญญาณของพระองค์ลงมา ลดเหนือชีวิตของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่เป็นคนเดิมอีกต่อไป ข้าพระองค์จะเข้มแข็ง เพื่อข้าพระองค์จะชื่นชมยินดี อยู่เสมอ เพื่อข้าพระองค์จะสามารถ เป็นพระพรต่อคนอื่น ขอพระวิญญาณเท ฝนแห่งพระวิญญาณของพระองค์ลงมา และทำงานเหนือชีวิตของข้าพระองค์ณ บัดนี้ ขอพี่น้องอธิษฐานภาษาพระวิญญาณนะคะ สาราบชินเดคิริยาราบาสาราบชินเดคิริยาราบาสันเดคิริยาราบา ชินเดคิริยาราบาสันเดคิริยาราบาชินเดคิริยาราบา ชินเดคิริยาราบาสันเดคิริยาราบาชินเดคิริยาราบายาราบายาราบา สาราบาชาลาบาชาลาบาสาลาบาชาลาบายาราบายาราบา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ในพระนามพระเยซู ลูกขอพระวิญญาณทรงเคลื่อนไหว ขอพระองค์เทฝนแห่งพระวิญญาณ ให้คนที่หิวกระหาย ให้กับคนที่ร้องเรียก ให้กับคนที่ปรารถนาความช่วยเหลือ มาถึงพวกเขาณบัดนี้ ขอพระองค์เทฝนแห่งพระวิญญาณของพระองค์ลงมา ในนามพระเยซู ขอฝนของพระวิญญาณเทลงมาเหนือทุกคนที่กำลังแสวงหาพระองค์ ในนามพระเยซูในนามพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยาชินเดคิริยาลาบาสันเดคิริยาลาบาซาลาบายาลาบาซาลาบาชินเดคิริยาลาบาสันเดคิริยาลาบาชินเดคิริยาลาบาซาลาบายาลาบาซาลาบาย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 าลาบาซาลาบายาลาบายาลาบาไม่เอากำลังของเรา ขอกำลังที่มาจากพระองค์ซาลาบาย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 าลาบาไม่ใช่โดยความดีของเราแต่โดยความดีของพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราจะโอ้อวดพระองค์ฮาเลลูยาว่าพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้เราเข้มแข็ง ข้าพเจ้าเข้มแข็งขึ้นโดยพระคุณของพระองค์ ซาลาบายาลาบาชีราบายาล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 าบา ฮาเลลูยา ที่ผ่านมาเราอาจจะทำดีอยู่แล้วแต่เราจะสามารถทำดีได้มากขึ้น โดยกำลังที่มาจากพระองค์ ซาลาบาชินเดคิริยาลาบาซาลาบาชินเดคิริยาลาบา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 ยาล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 า โฮลาลาบาชินเดคิริยาลาบาซันเดคิริยาลาบา ฮาเลลูยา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  ให้เราลองเรียกหาพระเยซูด้วยกัน ลองเรียกหาพระองค์เหมือน เหมือนแกะที่ลองเรียกหาผู้เลี้ยง พระเยซู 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 ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระเยซู โปรดเถิด ฮาเลลูยาพระเยซู โอ้ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์ที่ ยอมตาย เพื่อเราที่กางเขน ขอบคุณพระเยซู โอ้ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเยซู โปรดเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา มารับคำสรรเสริญ คำโมทนา คำขอบพระคุณ ขอบคุณที่พระองค์ประทานชีวิตใหม่ให้กับเรา ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นตัวแทน เป็นตัวกลาง ที่ทำให้เราสามารถอธิษฐานต่อพระบิดา ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รับคำสาปแช่ง ที่พระองค์ ชดใช้บาปแทนเรา ขอบคุณพระเยซู ข้าพระองค์จะเดินด้วยความเชื่อ และความไว้วางใจที่มีต่อพระเจ้า จะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ จะไม่มีอะไรที่ทำให้เรารักพระองค์น้อยลง จะไม่มีสถานการณ์ไหนที่ทำให้เราบ่นต่อว่าพระองค์ เราจะมั่นคงเป็นรักที่มั่นคง ความรักที่มั่นคงที่มีต่อพระองค์ เหมือนที่พระองค์ทรงรักเราอย่างไม่เสื่อมคลาย เราก็จะรักพระองค์เช่นนั้น ขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ เยินยอพระองค์ เทิดทูนพระองค์ บูชาและนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซู เอเมน